ร้านส้มตำปลาจุกเนาะ
ป้าจุกสามแซ่บค่ะ
ครับ
อ่าปลาปลาจุกสามแซ่บเนาะโอ้โหเยอะแยะมากมายปูไทยปูปลาร้าปูหอยดองซุปหน่อไม้ตำสั่วตำถั่วตำถั่วตำแตงเยอะเลยนะคะอ่า
ค่ะ
เยอะเลยนะใครมาก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีของอะไรแซ่บๆทานเนาะนี่
รสชาติอร่อยค่ะ อร่อยทุกเมนูค่ะ
อ่าอร่อยทุกเมนูสะอาดสะอ้านด้วยนะคะ อันนี้มันต้องบรรยากาศแดดร่มลมตกหน่อยเนาะอ่า
ค่ะ ธรรมดาเอ่อวันเสาร์อาทิตย์ขายอยู่ลานโพค่ะ
ใช่ใช่เสาร์อาทิตย์ก็จะเยอะหน่อยเนาะ
อยู่ลานโพค่ะเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์จะย้ายไปนู่นครับ
ย้ายไปลานโพค่ะ
ลานโพ
อะไร
อ๋อลานโพตลาดต้องชม
ลานโพด้านนู้น ค่ะตลาด
ครับผม
นะ
ต้องชม
อ่ามาเดินบ่อยๆค่ะ
ค่ะ
จ้ะก็ฝากร้านป้าจุกด้วยเนาะ ส้มตำสามรสแซ่บนะคะ จ้ะอยู่ตรงอ่าตรงหน้าเขาหน้าเขาหน่อที่เจอพญาวานอนเลยค่ะ
ครับ
ร้านร้านพี่เขาอยู่ตรงนี้เลยแล้วก็อ่าถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะอยู่ที่ลานโพตลาดต้องชมนะคะฝากด้วยนะคะขอบคุณมากๆจ้า
ค่ะ ซุ้มที่ยี่สิบค่ะ ซุ้มที่ยี่สิบ
ซุ้มที่ยี่สิบนะคะจ้ะจ้ะค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆนะคะ นี่ก็อีกหนึ่งร้านนะคะกล้วยทอดน้องฟ้าเหรอคะ
ค่ะ
จ้ะ โอ้โหอันนี้พี่นาก็มายืนรออยู่เนาะน่าน่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวรอ
มีถั่วทอดด้วย
รอพี่ก็ทอดเนาะ มีถั่วทอดมีโน่นมีนี่นะคะเนี่ยถั่วทอดใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยค่ะยี่สิบบาทนะคะยี่สิบบาทจ้ะ
ไม่แพงนะคะแถวนี้เครื่องดื่มขายตามราคาเลย
ไม่แพงหรอกไม่แพง
ไม่มีไม่มีชาร์จลูกค้านักท่องเที่ยว
จ้ะจ้ะ
ค่ะ ขายกันแบบ
เดี๋ยวรอพี่ก็ทอดแล้วจะมาเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเนาะ
อ่าดู
อือหือ
option เพียบ ทั้งมะพร้าว ทั้งถั่วลิสงป่น
มะพร้าวถั่วลิสงป่นนะคะ
งาอะไรพวกเนี้ยค่ะ
งาครบเลยจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยว ดูตอนทอดอีกที่ พี่นาสั่งถั่วทอดไปหนึ่งกล่องแล้ว เดี๋ยว เอากล้วยทอดอีกสักหนึ่งถุง
ขอบอกอร่อยมาก
อ่า จ้ะเดี๋ยวดูตอนสุกอีกทีเนาะ นี่น่ากินมากเลยกล้วยทอดกล้วยทอดนะ มีทุกอย่างเลยนะมะพร้าวงา
ตัว
ถั่วโอ้ยจัดเต็มนะคะยี่สิบบาทได้ตั้งเยอะนะคะ
option
จ้า นี่นักท่องเที่ยวนะคะ ก็ ทยอยกันมาแล้วค่ะแต่ว่าเนาะก็อย่างที่บอกว่าต้องรอให้อากาศมันร่มรื่นหน่อยนะเพราะว่าร้อนมากๆนะอ่าเขาก็ไม่ออกมาให้เห็นนะคะเพราะว่าร้อนจริงๆนะต้องรอแดดร่มลมตกเนาะ ก็ก็เตรียมมาจองกันแล้วค่ะพื้นที่ อ่าแม่ค้าบอกว่าคนแน่นทุกวันนะคะ